สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอนกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะไม่ได้มา เห่อเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าจะมาเห่อของแบบซื้อของแบบจุกจิกนะคะ ก็คือวันนี้นะแอนได้ไปเดินเที่ยวมาแหละ แล้วก็ได้ไปเจอของบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจมาเออก็เลยอยากจะมาฮอมาเห่อให้เพื่อนๆดูกันนะคะ โอเคเราก็จะไม่พูดมากกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกที่แอนจะมาเห่อกันเลยดีกว่าค่ะ ก็อย่างแรกนะคะก็เป็นชั้นนี่ เป็นชั้น เอ่อ แอนจะเอามาใส่เป็นลิ้นชักอะค่ะสามชั้น แอนจะเอามาใส่เครื่องสำอางของแอน ซื้อมาสามอันเพราะว่าแอนได้ไปซื้อ มาก่อนนั่นแหละอันนึงอึ๊บ พอดีติดใจค่ะ มันใช้แล้วค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ไซส์มันใหญ่แบบ กำลังดีเลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้ค่ะแอนไปซื้อที่แมคโครนะคะ ได้มาในราคาร้อยกับห้าบาทอะถูกมากเลยอะเนี่ย เห็นไหม แล้วก็ใหญ่ด้วย เดี๋ยวแอนจะเอามาใส่เป็น คอลเลคชันเครื่องสำอางของแอนนะคะ โอเคหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นพวก เอ่อหนัง อ่ะเสื้อละกันมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งนะคะพอดีแอนได้ไปบิ๊กซีมา แล้วก็ไปเจอเสื้อตัวหนึ่งที่แบบ น่าสนใจอ่ะเออก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเอ้ยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ก่อนเปิดดูก่อนจุ๊บจุ๊บ โอเค มันจะเป็นเสื้อกล้าเสื้อแขนกุดประมาณนี้ ตัวยาวค่ะ เห็นไหมลายมันสวยดี ก็เลยซื้อมา ผ้าก็นิ่มด้วยค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เดี๋ยวต่อไปก็เป็นเอ่อ หนังสือนะคะ พอดี ไปเดินผ่านร้าน บี ทู เอส มานะคะ แล้วก็ได้หนังสือเล่มนี้มานะคะ ก็ เป็นนิตยสารนะคะของ Clio พอดีปกติก็ซื้อแหละ แต่พอดีอันนี้มันเห็นมันเป็น เหมือนเขาทำเป็นหนังสือแบบใหม่หรือเปล่า เล่มมันเล็กลง เล็กลงเยอะเลยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาท เดี๋ยวจะแกะให้ดูมันมีของแถมด้วยอ่ะ ซื้อมาอย่างนึงก็เพราะของของแถมนั่นแหละ ดึงออกมาก่อน นี่ได้กำไลหนึ่งอัน เดี๋ยวใส่ให้ดู เฮ้ย น่ารักอ่ะ มุ้งมิ้ง มีเจ้าตัวนี้ด้วย ครีโอ อุ๊ย เขามีกายครีโอด้วยเนี่ย มุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้ง โอเค อันนี้เป็นฉบับของมิว นะคะที่จริงซื้อเพราะว่าเออมี บล็อกเกอร์ลงในเล่มนี้ด้วย เดี๋ยวติดตามดูพี่ทรายพี่ป่านของเรานะคะ โอเค หมดไปแล้วเดี๋ยว ชิ้นต่อไปนะคะก็เป็น ของจากร้านนี่เลย DAISO นะคะ แอนได้ไปซื้อแบบของจุกจิกจุกจิกพอดีช่วงนี้นะคะ อยากจะ แต่ง พวกโต๊ะเครื่องสำอางก็คือตอนนี้มันมันรกนะคะ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปอันเก่าของแอนนะ แอนก็เลยเออเดี๋ยว ไปหาซื้ออะไรมาจัดให้มันดูแบบสวยๆนิดนึงนะคะ ต่อไป อันนี้มัน จริงๆอันนี้มันไม่เกี่ยวกับ อันนี้หรอกนะ อันนี้มันจะเป็นก้านก้านสีใสๆแบบนี้ค่ะ ร้าน DAISO ก็หกสิบบาทอยู่แล้วแหละ แอนจะเอามาไว้คนกาแฟ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นที่เขาเอาวางตรงแก้วกาแฟค่ะ แล้วก็ เวลาเราชงกาแฟร้อนกาแฟสดเนี่ยค่ะ แล้วก็เอานี้แล้วก็โรยโรยโรยผงโกโก้อะไรประมาณเนี้ย เออ สวยดี เดี๋ยวกะว่าจะมาทำลายเล่นๆดู นี่มีสามลาย นะคะ ต่อไปก็เป็นอันนี้เลยนะคะ ชั้นวางของ มันดูเป็นลายเจ้าหญิงดีอะค่ะ อันละหกสิบบาท ถาดมันขนาดใหญ่สามารถใส่ประมาณพวก เอ่อ ครีมเคิร์มอะไรพวกนี้ได้ของกระจุกกระจิก อันละหกสิบบาท มันลายเจ้าหญิงก็เลยซื้อมาสองชิ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้คือเห็นแล้วหยิบเลยค่ะ นี่กระจก ก็คือแอนซื้อของไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน เห็นปุ๊บ แล้วก็ไปเจอชั้นวาง มัน มันเข้ากันปะ อ่า เนี่ยมันสีชมพูสีเหมือนกัน แล้วก็เป็นลายแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงเหมือนกันด้วย นะคะ สวยดีเป็นแบบขาตั้ง โอเคหมดไปแล้วนะคะสำหรับ พวกเครื่องสำอาง ได้ ไม่ใช่เครื่องสำอางดิแบบของที่จุกจิกจุกจิกนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาแต่งโต๊ะเครื่องแป้งเดี๋ยวอีกสักหน่อย อีกสักหน่อยก็จะมาเป็นทำเป็นรีวิวโต๊ะเครื่องแป้งอะไรกันดีกว่านะคะ โอเคก็สำหรับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ เออ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอนมี Facebook Fanpage แล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะก็เข้าไปกด ถูกใจ เออ ไปติดตามกันดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย